เนาะ มื้อนี้มาไถร่องมันอีกแล้วครับ อยู่กับผานซีเนาะ พอมีผู้ไทยก็ไทยเองคือเขาแล้วครับ แต่ก็เขาก็คุมรถบ่ได้นะครับ ไถมือเดียว ยันดิน บ่มีคนไทยครับ ก็บ่กล้าแล่นรถแฮง เพราะว่าขับรถมือเดียว เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งจั่งซี้ล่ะ ก็เลยถ่าย โอ้ ลูออกนอกถนนแล้วบ่ อยู่กับพานซี ไถกบครับไถกบหญ้าเนาะ นะครับ ตอนที่ยังบ่ทันได้ไถนะครับก็สิมีหญ้าอยู่ร่องกลางครับ คนงานเพิ่นก็ได้เสียลง เอออยู่ตรงกลางครับ อันนี้ที่เฮาไถผ่านไปเนาะครับ อันนี้ไถเรียบร้อยเนาะครับ มันก็บ่ค่อยเกิดอู้ เฮาไถเลย ไถแล้ว ก็กบมิดครับเบี้ยหญ้า หญ้าใหญ่ก็สิทำ อันนี้ปล่อยไว้โดนครับ ที่จริงก็ต้อง ไถแต่มันเป็นเบี้ยน้อยๆนะครับ ถ้ามันก่อใหญ่แล้วมันก็สิ ปิดบ่ค่อยมิด ครับ หญ้าก็ค่อนข้างใหญ่เด้ครับนี่หญ้าคอมมิวนิสต์เด้นี่ นะครับ ในร่องครับ ก็อยากทิ่มไปโดนจักหน่อยนะครับเนาะ ก็อยากรับจ้างเพิ่นหลายอย่างหลายแนว นี่ หญ้าก็เริ่มใหญ่ นี่ครับประมาณนี้แหละร่องพันในไถก็สิมีหญ้า อันนี้ไถไปมิกกี้นะครับนี่ ครับอานุภาพของผานซี ก็ถือว่าใช้งานได้ดีด้วยครับ นี่หญ้า กำลังขึ้นครับได้ฝนไหม ฝนลงใส่มันก็ขึ้นครับหญ้าก็ได้ ตอนคนงานมา เสียเพิ่นกะเสียไปตามร่องกลางแบบนี้ครับ ที่จริงแล้วก็สิบ่มีหญ้าใหญ่แบบนี้เด้ครับ คือเวลาเนาะ ก็ เวลาบ่ค่อยมีครับก็เลยผิดพลาด ที่จริงตอนเบี้ยหญ้าจะเกิดครั้งแรก เราก็ต้องดึงกบไว้นะครับผานสีดึงกบไว้ มันก็สิแปลนเนาะครับ พอเลาะโคนต้นมีต้นหญ้าเราก็จะแถกลง ผานสองดึงลงครับ อันหญ้าใหญ่ๆแบบนี้มันก็สิบ่มีนะครับ มันก็สิห่าง นี่ผมไม่มีเวลามาดึงผานซีครับตอนน้อยๆเนาะ บัดนี้คนงานเพิ่นมาจะมาเสียแล้วผมก็ แถกลงเลยครับ ตรงกลางมันก็ นี่นะครับ ที่เราบ่ได้ดึงขึ้นรอบแรกเนาะ มันก็สิมีไอ้ต้นหญ้าใหญ่แบบนี้นะครับ นี่เป็นการผิดพลาดเนาะครับ มันบ่ถูกสูตรครับ มันก็บ่ได้ผิดพลาดนะครับแต่เวลามันบ่มีเนาะเฮ็ดจั่งใด ครั้งแรกมันบ่ได้แถกมันบ่ได้ดึงขึ้นเนาะ ทีนี้มันก็เลยเป็นหญ้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ครับใกล้สิค่ำนะครับ มันบ่ค่อยเกิดขึ้น ครับ ถ้าเบิ่งแล้วว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ถ่ายเบิ่งให้เบิ่งดูๆนะครับ นะครับเนาะ ผู้ใดที่หลงเข้ามาเบิ่งก็กดให้ได้เด้อ กับช่องทาง YouTube จ่อยรถไถซิ่งนะครับเนาะ ทาง Facebook ก็เกียงศักดิ์วันบุญเนาะ ครับ ผู้ใดอยากติดตามก็ติดตามเด้อครับเด้อ มีหยังก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ เอาสวัสดีครับสำบายดี